สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้ครับผมจะมาแบ่งปันถึงเรื่องของความเชื่อทางใจของเราครับ ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราถึง 100% ความเชื่อคือสิ่งที่เป็นนามธรรมและเราไม่สามารถรู้ตัวได้เลยครับว่า เราคิดแบบไหนส่งผลถึงพฤติกรรมของเราอย่างไร จนกว่าตัวเรานั้นจะตั้งสมาธิสังเกตตัวเอง ความเชื่อในที่นี้ครับจะไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อทางไสยศาสตร์หรือเวทมนต์แต่เป็นวิธีคิดการใช้ชีวิตของเราที่มันกำลังออกแบบชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่น่ากลัวครับ คือคุณไม่รู้ว่ามีกี่ความเชื่อในตัวคุณที่กำลังพาคุณไปพบชีวิตในแบบใด ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เหนื่อยยาก เจ็บปวด และหลงทาง ดังนั้นครับ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีที่สุด อย่างน้อย7ความเชื่อนี้คือความเชื่อที่คุณต้องมี และความเชื่อต่อไปนี้ก็จะคอยเสริมให้คุณครับ ใช้กฎแรงดึงดูดในชีวิตเรียบง่ายมากขึ้น มาที่ความเชื่อที่1 ฉันตัดสินใจเองว่า ฉันจะรู้สึกอย่างไร ไม่ว่าเหตุการณ์ภายนอกนั้นจะเป็นแบบไหนก็ตาม ผมชอบคำพูดหนึ่งของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีมากครับ ที่อาจารย์เขาบอกว่า คุณอย่าซีเรียสหรือเครียดกับชีวิตมากนัก อยากให้เข้าใจก่อนครับว่า คุณไม่ได้เกิดมาที่นี่ เพื่อที่จะใช้อารมณ์ตอบสนองกับทุกวินาทีของชีวิต ไปพร้อมกับการคาดหวังให้ทุกวินาทีของคุณนั้น เต็มไปด้วยความได้ดั่งใจ และในขณะเดียวกันครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่า คุณจะต้องใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่ได้ดั่งใจ จึงจะเป็นสิ่งที่ถูกไม่ใช่นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า เรื่องบางเรื่องหรือหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนั้น บางทีมันจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดหรือตามที่คุณคิดได้ตลอดเวลาครับ แต่ปลายทางของสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจคุณนี้ มันจะลงเอยด้วยดีเสมอ คุณมาที่นี่เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตร่างกายของคุณนี้ สัมผัสกับประสบการณ์ของการมีชีวิตอยู่ เท่านั้นครับ และไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องเก็บเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจนั้น มาเป็นความเจ็บปวดหรือความเศร้า ผมยกตัวอย่างสมมติว่า คนรักของคุณครับกำลังนอกใจคุณ ซึ่งความเจ็บปวดทางความสัมพันธ์น่าจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดแล้ว ดังนั้นถ้าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนี้กำลังเกิดขึ้น คุณสามารถตัดสินใจบอกกับตัวเองได้ครับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด ความรักที่ฉันมอบให้ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และนับจากนี้ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นมอบความรักนี้ให้กับใครสักคนอีกครั้ง เหตุการณ์ภายนอกครับคือภาพที่คุณมองเห็น แต่การตีความคือประสบการณ์ที่คุณจะรู้สึก ดังนั้นครับ อย่าให้เหตุการณ์ภายนอกมีน้ำหนักทางความหมายในใจคุณ แต่จงให้ความหมายจากใจของคุณ มันเขียนเรื่องราวให้กับภาพที่คุณมองเห็นแทนครับ มาที่ความเชื่อที่2ครับ ฉันมีสิ่งมากมายที่จะต้องขอบคุณ ด้วยความที่เราอยู่ในสังคมที่จะบอกกับเราว่า การแสวงหาชีวิตที่มีคุณภาพคือสิ่งที่คุณต้องไขว่คว้า หรือบางคนครับถึงขั้นใช้คำว่าไล่ล่า ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดครับ แต่การปลูกฝังการเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่ณวินาทีนี้นั้น คือสิ่งที่สังคมขาดหายไปอย่างมาก แต่ก็ดีใจมากครับที่เริ่มมีผู้คนตื่นรู้กันมากขึ้นเยอะแล้วในเรื่องนี้ และยินยอมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการคิดและจิตใจ รวมถึงคุณผู้ฟังทุกท่านในตอนนี้ครับ แต่ในสังคมหมู่มากก็ต้องยอมรับว่า การขอบคุณชีวิตคือสิ่งที่ขาดหายเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดในตอนนี้รู้สึกว่า สิ่งที่กำลังพบเจอมันยากเกินกว่าจะขอบคุณ สมมติว่าเหตุการณ์การเงินตอนนี้ย่ำแย่ หรือความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเกินกว่าจะใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม ผมอยากให้คุณขอบคุณลมหายใจของคุณครับ ถ้าความตายเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องเจอ และคุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงมันได้ ฉะนั้นครับ ก็คงไม่มีปัญหาใดในโลก แย่ไปกว่าการหายใจออกครั้งสุดท้าย แล้วไม่หายใจกลับเข้าไปอีก เหตุการณ์ภายนอกครับ แทบจะไม่มีความหมาย ถ้าคุณไม่สามารถสูดลมหายใจลงสู่ปอดได้อีกแล้ว ดังนั้น แค่คุณมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาหายใจเข้า และหายใจออกได้อีกสักวัน คุณก็ยิ้มไปกับมันได้แล้วครับ ขอบคุณให้กับลมหายใจที่คุณมี และรอยยิ้มของคุณครับ จะทำให้คุณเจอทางออกของทุกปัญหา และความสุขของคุณจะทำให้คุณใช้ชีวิตด้วยความกล้า และเห็นคุณค่าของทุกสิ่งครับ มาที่ความเชื่อที่3ครับ จงเป็นตัวเองในแบบที่ดีอย่างเต็มที่ และดึงดูดเฉพาะคนที่ใช่ การไม่กล้าเป็นตัวเองครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ทั่วโลกอยู่ เนื่องจากธรรมชาติของผู้คนส่วนใหญ่ มักสนุกกับการตัดสินผู้อื่น และสนุกกับการจัดกลุ่มแบ่งพรรคแบ่งพวก ใครที่เห็นต่าง ฉันก็ไม่คบ มันเลยสร้างความกลัวในใจหนึ่งขึ้นมาครับ ความกลัวในแบบที่ว่า เพื่อที่ฉันจะอยู่ร่วมกับพวกเขาได้ ฉันจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างให้คนรอบตัวพอใจ เพื่อที่จะได้รับการยอมรับ บางคนอาจจะมองว่า อ้าว ดีแล้วไม่ใช่หรือ อยู่กับคนอื่นก็ต้องปรับตัวให้ได้ แล้วการทำเพื่อคนอื่น มันก็ดีนี่ ผมต้องบอกแบบนี้ครับ ไม่ใช่คนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เขารู้สึกดี เพียงเพื่อที่คุณจะต้องการให้เขาโอบคุณเข้ากลุ่ม โดยที่คุณเองนั้นมองข้ามสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณ ตรงนี้ครับสำคัญ หลายคนอนุญาตให้คนอื่นปฏิบัติต่อเขายังไงก็ได้ แล้วยังเต็มใจที่จะทำให้คนอื่นนั้นพอใจ และตรงนี้ครับ ได้พังชีวิตคนมากมาย โดยเฉพาะผู้คนที่อยู่ในชีวิตวัยทำงานครับ จำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าการทำเพื่อคนอื่นนั้นมันต้องมาจากการทำด้วยใจ ที่ไม่ได้คาดหวังสิ่งใดจริงๆครับ เพราะคุณต้องแยกให้ได้ระหว่าง การทำจากใจที่อยากให้ และการทำจากความกลัวที่คุณเองนั้นก็คาดหวังบางอย่างลึกๆอยู่ในใจครับ ฉะนั้นอย่าพยายามเป็นเพื่อนกับทุกคนด้วยการเสแสร้งเป็นคนที่คุณไม่ได้เป็น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับกับผู้คนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของคุณ แต่ให้เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ในเชิงที่สร้างสรรค์ครับ แล้วให้ใครสักคนที่มองเห็นว่าสิ่งที่คุณเป็นนั้น คือแบบอย่างที่เขาอยากจะเป็นและเต็มใจที่จะอยู่เคียงข้างคุณในสิ่งที่คุณเป็น ในยุคสมัยนี้ครับ ใครๆในโลกก็เป็นเพื่อนคุณได้เพียงเพราะเขารู้จักชื่อและใบหน้าของคุณ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ครับ ที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่อยากจะเห็นคุณนั้นได้ดี มาที่ความเชื่อที่ 4 ครับ ฉันมีความพร้อมที่จะรับมือกับทุกอย่างเพื่อความสำเร็จ ในข้อนี้ครับจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง คนทุกคนมีความฝัน มีความตั้งใจที่จะก้าวหน้าได้เติบโต สร้างชีวิตที่มีคุณค่า และเป็นอิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนครับค้นพบเส้นทางแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่แน่ใจนักว่าตัวเองจะไปทางไหน ไม่ว่าตอนนี้ครับ คุณจะมีเส้นทางหรือยังไม่มี อยากให้คุณมีข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือ ความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ศรัทธาในตัวเองแบบสุดฤทธิ์สุดเดช แล้วคุณจะมีความโดดเด่นอย่างมากในสังคม และความเชื่อมั่นนี้ครับ มันจะสร้างขึ้นได้อย่างไร ความเชื่อมั่นมาจากการที่คุณเต็มใจจะเติบโต และเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญต่อชีวิต เต็มใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างเปิดใจได้เสมอ คือการตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยความกล้าครับ ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน หรือต่อให้คุณไม่มีความสามารถเลยในวันนี้ แต่การตัดสินใจของคุณครับ จะทำให้คุณรู้อย่างแน่ชัดว่า ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับอะไร คุณจะเอาอยู่ คุณจะ enjoy และมีความสุขกับความผิดพลาดของตัวเอง คุณจะเต็มใจเดินหน้าจนความฝันที่เคยเป็นเพียงภาพที่มีคุณคนเดียวที่มองเห็น มันได้ปรากฏขึ้นสู่โลกใบนี้ และเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนรุ่นต่อไปครับ มาที่ความเชื่อที่ 5 ครับ ความเมตตาชนะเสมอ แม้ผมจะได้บอกว่าให้คุณนั้นเลิกคบคน แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณจำเป็นจะต้องเกลียดชังผู้คนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความเมตตาที่คุณมีที่อยู่ในใจของคุณ มันจะทำให้คุณไม่ต้องเก็บเรื่องที่ทำร้ายจิตใจคุณที่เคยเกิดขึ้น มาวนอยู่ในความรู้สึกของคุณ คุณจะใช้ชีวิตอย่างเบาสบายครับ และความเมตตาที่คุณเป็นก็จะดึงดูดคนแบบคุณเข้ามาในชีวิตมากขึ้น คนใดที่ไม่ใช่ คุณก็เมตตาเขาแล้วจักรวาลจะนำเขาออกไปจากชีวิตคุณเอง ฉะนั้นจงเมตตาเพื่อชีวิตและความสุขของคุณเองครับ แล้วเราจะเมตตาได้อย่างไร ถ้าในวันนี้คุณยังรู้สึกโกรธหรือคับแค้นใจอยู่ ความโกรธหรือคับแค้นใจมาจากการที่คุณกำลังนึกภาพของเหตุการณ์ที่เคยเกิด และพยายามวิเคราะห์ตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเกิด ดังนั้นครับ ไม่ต้องตั้งคำถามกับมัน ยินยอมให้มันจบลงและตายลงไปในช่วงเวลานั้น และบอกกับตัวเองว่า นับจากนี้ฉันมีชีวิตที่ดีที่สุด ด้วยความรักและเมตตา มาที่ความเชื่อที่ 6 ครับ ทุกความผิดพลาดไม่เคยเป็นสิ่งเลวร้าย แต่มันคือพรของจักรวาลเพื่อการเรียนรู้ ในโลกของการศึกษาเราครับ หล่อหลอมให้เราเห็นความผิดพลาดเป็นสิ่งที่อันตราย ที่ทั้งชายและหญิงนั้นหวาดกลัว เราถูกฝึกฝนให้รับคำสั่ง ทำตาม ถ้าผิดพลาดเท่ากับมีผลที่ไม่ดีตามมา ตอนสอบวัดความรู้ครับ ก็วางตัวเลือกหรือให้คิดคำตอบได้เพียงรอบเดียว ถ้าผิดเท่ากับมีผลที่ไม่ดีตามมา เราถูกฝึกอยู่ในรูปนี้มานานนับ10กว่าปีครับ จึงไม่แปลกถ้าพวกเรานั้นจะกลัวกับคำว่า ล้มเหลว แต่ชีวิตจริงครับ ไม่ได้มีอะไรแบบนั้น ต่อให้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับคุณมันจะดูแย่มากแค่ไหน ก็อย่าได้เข้าใจว่าคุณจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ถ้าคุณสงบใจตัวเองลงได้ในทุกเหตุการณ์ครับ คุณสามารถแก้ไขได้ทุกความผิดพลาด และเปลี่ยนมันเป็นการเรียนรู้ เพื่อที่ตัวคุณเองนั้นจะเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้น ดังนั้นทักษะการยืดหยุ่นที่สามารถการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานั้น คือสิ่งที่คุณต้องฝึกฝนครับ และอยากให้เราตระหนักแบบนี้ด้วยครับว่า ธรรมชาติของจิตวิญญาณของคุณนั้น ต้องการการเติบโต ฉะนั้นความผิดพลาดถูกส่งมาจากจักรวาลเพื่อที่จะหล่อหลอมให้คุณนั้น ได้มีศักยภาพที่มากขึ้น จักรวาลต้องการจะทำทุกอย่างให้คุณมีวิธีคิดที่ถูกต้อง และมีระดับจิตใจในแบบเดียวกับจักรวาลครับ ฉะนั้นจักรวาลจึงตั้งใจส่งความผิดพลาดมามากมาย ให้เป็นความท้าทายที่คุณต้องเผชิญ เพื่อที่ตัวคุณนั้นจะเป็นตัวคุณที่ดีที่สุด เพื่อที่จะได้คู่ควรกับชีวิตที่ดีที่สุดครับ มาที่ความเชื่อข้อสุดท้ายครับ สิ่งที่ดีที่สุดมาหาคุณอย่างแน่นอน สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมว่านี้ก็คือ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างในชีวิตทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพ และความสัมพันธ์ จะมาอย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณตื่นเช้าและพูดประโยคนี้กับตัวเองในทุกๆเช้าว่า สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนั้น จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในทุกๆวัน และอนุญาตให้ตัวคุณเองนั้นได้รู้สึกเช่นนั้นจริงๆครับ ขอให้คุณรู้สึกหลงรักในตัวคุณเอง รู้สึกหลงรักกับชีวิตที่คุณมี พูดขอบคุณ เพื่อให้ตัวคุณเองนั้น ได้มองเห็นแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ดีที่สุดครับ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างไร้ขีดจำกัด และนี่คือความเชื่อทั้งหมดครับที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังนั้น ได้พูดกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีที่สุด ผมเป็นกำลังใจให้ครับ และเราจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมไปด้วยกัน ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ สามารถติชมวิจารณ์คลิปผมได้นะครับ ผมจะทำให้ดีขึ้นเพื่อผู้ฟังทุกคนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ